สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ ฟางขอเสนอ คุกกี้เนยสด คุกกี้หน้ายิ้มค่ะ วิธีทำแบบง่ายๆ ส่วนผสมมีเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะคะ ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกฟางจะนำเนยจืด หนึ่งร้อย กรัม ไปตีให้นิ่มก่อนนะคะ สำหรับตัวเนยนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ฟางจะนำออกมาพักนอกตู้เย็นประมาณ สิบ นาทีก่อนนะคะ จะช่วยให้ตีง่ายขึ้นค่ะ หลังจากที่เราตีจนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำน้ำตาลไอซิ่ง เจ็ดสิบ กรัม ไปร่อนในส่วนผสมของเราเลยค่ะ เราจะร่อนไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตได้ว่าน้ำตาลไอซิ่งของเรานะคะ จะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ฟางจะใช้ช้อนกดกดกดแล้วร่อนลงไปพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ ฟางจะนำเกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา ลงไปผสมรวมกันเลยค่ะ จากนั้นก็นำไข่ไก่หนึ่งฟอง ลงไปผสมรวมกันเลยค่ะ วันนี้ฟางใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ แนะนำให้ใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองเท่านั้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แบ่งลงไปร่อนครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วผงฟู หนึ่งช้อนชาค่ะ ร่อนลงไปพร้อมกันเลยค่ะ พอเราร่อนเสร็จแล้ว จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ฟางจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่เหลือนะคะ มาร่อนลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆจนจับก้อนแบบนี้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปฟางจะนำตัวแรปอาหารนะคะ มาแรปตัวแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ พอเราหุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟางก็จะทำการกดตัวแป้งของเราให้แบนนิดหนึ่งนะคะ ฟางจะนำไปพักในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ฟางก็จะนำตัวแป้งนะคะ มารีดให้แบนเลยค่ะ พอหลังจากที่เรารีดได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะนำตัวพิมพ์วงกลมนะคะ มาตัดตัวแป้งของเราได้เลยค่ะ สำหรับตัวพิมพ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวน้องฟางจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างนี่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถใช้พิมพ์ที่ตัวเองออกแบบเองได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางก็จะนำแป้งที่เหลือนะคะ ไปปั้นแล้วใส่แรปไว้เหมือนตอนเมื่อกี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะนำตัวพิมพ์นะคะ มากดตัวคุกกี้ของเราได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางก็จะนำคุกกี้ของเรานะคะ ไปวางบนกระดาษไขเตรียมเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเวลา สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราอบคุกกี้ของเราไปครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ฟางจะทำการกลับด้านของคุกกี้ แล้วนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันต่ออีก สิบ นาทีนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟางจะนำคุกกี้ของเราไปพักให้เย็นประมาณ สิบ นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะเพิ่มความน่ารักตะมุตะมิให้คุกกี้ของเรานะคะ โดยฟางจะนำช็อกโกแลตไปละลายแล้วมาวาดบนตัวคุกกี้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เพื่อความน่ารักตะมุตะมินะคะ ก็จะมีความปวดหลังนิดนึงนะคะ <laughs> ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ เท่านี้คุกกี้เนยสดหน้ายิ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้จะทำกินเองก็ง่าย จะทำขายก็อร่อยนะคะ คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรืออยากสอบถามวิธีทำ สามารถทักไปที่แฟนเพจทำง่ายทานง่าย by ลิลิฟางได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ บ๊ายบาย